หวี YaoHairBrush อันแสนโด่งดังของเราเนี่ยมีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วหลายคนที่กำลังเล็งๆอยู่อยากจะใช้แต่เลือกไม่ถูกวันนี้ปิวก็มีวิธีการเลือกหวีมาฝากให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ให้เลือกตามความหนาหรือความบางของผมก่อนนะคะ ถ้าเป็นผมหนาหรือผมปกติเนี่ยก็จะใช้รุ่นที่เป็นขนแปรงไนลอนที่จะมีสีไม้แล้วก็สีเทาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกตามความสั้นยาวของผมมีไซส์เล็กกลางใหญ่ แต่ถ้าคนผมปกติถึงปานกลางนะคะ ไม่ได้หนามากก็จะเหมาะกับขนหมูป่าแบบนี้นะคะ ถ้าใครผมที่ปกติแล้วก็ไม่หนามากเหมาะกับขนหมูป่าแบบนี้ เพราะขนแบบหมูป่าแบบเนี้ยผมหนาก็จะหวีไม่เข้านะ สำหรับคนที่ผมปกติผมบางเนี่ยใช้รุ่นขนหมูป่าได้ดีเลยนะคะ ขนหมูป่าเนี่ยเขาช่วยดึงน้ำมันจากรากผมแล้วก็ชโลมไปทั่วเส้นผม ช่วยเพิ่มความเงางามของผมได้อีกด้วยนะคะ ถ้าใครชอบหวีผมตอนที่ผมเปียกนะคะ แล้วก็ยังชอบใช้ตอนที่ผมแห้งด้วยก็แนะนำเป็นรุ่นขนแปรงไนลอนนะคะ จะต่างกันแค่สีไม้และสีเทา คุณสมบัติเดียวกันเลยคือเป็นขนแปรงไนลอนนะคะ ถ้าใครชอบหวีตอนที่ผมแห้งอย่างเดียวก็แนะนำเป็นขนแปรงขนหมูป่านะคะ เพราะว่าเขาจะเปียกน้ำไม่ได้ค่ะ เขาเป็นขนหมูป่าแท้ๆจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นใครชอบหวีผมตอนที่ผมแห้งอย่างเดียวถนอมผมก็ควรใช้รุ่นขนหมูป่านะคะ ใครชอบเอาหวีใส่กระเป๋าไปไหนๆด้วยก็แนะนำเป็นรุ่น พกพาที่มีทั้งพกพาขนหมูป่าแล้วพกพาขนแปรงไนลอนนะคะ ตัวนี้จะมีถุงผ้าแถมไปให้ด้วยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาผมนะคะ ผมร่วงผมบาง ผมน้อยหรือต้องการถนอมหนังศีรษะหรือดูแลเป็นพิเศษนะคะ เราก็จะมีรุ่นสเกลแคร์ที่เป็นรุ่นนุ่มพิเศษจะมีขนแปรงอ่อนนุ่มเป็นพิเศษสำหรับการถนอมผมไว้ให้ใช้กันด้วยค่ะ ก็ควรจะเลือกรุ่นนี้นะคะ วันนี้ก็ได้บอกวิธีการเลือกหวี YaoHairBrush อันแสนโด่งดังไปให้เลือกใช้กันแล้วนะคะ เคล็ดลับผมสวยเองได้ง่ายๆที่บ้านก็แค่เลือกใช้หวีให้เหมาะกับสภาพผม ลองเลือกใช้ดูกันนะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็ติดใจลืมกลับไปใช้หวีเดิมกันเลยจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ